อืมช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นฤดูที่
ครับ
ต่อเนื่องอะนะนะ
ใช่ใช่
เรียกว่าปลายฝนต้นหนาว
ใช่ฝนก็กำลังจะไปหนาวก็กำลังจะมา
เขาบอกว่าถ้าแก้ลมหนาวต้องกินแกงส้มดอกแค
อืม
มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย
อ้าวแก้ลมหนาว
จริงเปล่าพี่ยอด
เอาเรื่องของโบราณเขาเรื่องจริงนะ
อ่ะจริงก็ได้เคยได้ยินมาแต่ว่าผมไม่ค่อยใช่คนโบราณก็เลยไม่ค่อยรู้
ใช่ก็
<laughs>
<laughs> แต่แต่ดูหน้าเขาก็ทันสมัยดีนะ
เราทันสมัยทันสมัยทั้งคู่
<laughs> อย่างนี้ไม่คนคนแก่เขาเรียกคนเกิดมานานเนาะตัวเองเนาะ
อ๋อ เนี่ยโอ้โหรุ่น
แหม
รุ่นนี้ไม่น่าพูดกันตัวเองนะ
แหมแหมทำมันดีด้วย เมื่อกี้ยังว่าเขาอยู่เลย
เอ
อ่ะ
อปลายฝนต้นหนาวนี่แต่ว่าถ้าทาง
ครับ
ภาคใต้นี่ก็ยัง
ภาคใต้
ยังมีมรสุม
มีมรสุมมีแบบว่าน้ำทะเล
โอ้ย พอทางเหนือหนาวอีสานหนาวฝนก็ลงใต้
ครับ
ครับครับทางใต้จะจะมาล่าหน่อยไหม
ครับ คือใต้ ใต้นี่จะไม่ค่อยหนาวนะพี่กล้วยใต้นี่จะมีร้อนกับฝน
มีสองฤดู
สองฤดูฮะ
อืมอืมอืม
ถ้าเป็นภาคอีสานนี่จะมีหนาวมีร้อนมีฝน
มีท่วมน้ำท่วมมีน้ำ
ครับ
ครับ
แล้ง
แต่ว่าภาคใต้เป็นหลายๆจังหวัดที่มีท่องเที่ยวที่สวยที่สุดนะครับ
ครับ
อย่างจังหวัดนี้ที่ไปดูกันนะเขาบอกว่าจังหวัดนี้นี่เป็นจังหวัดที่มีที่ท่องเที่ยวเกาะพีพีนี่อยู่กระบี่ไหมล่ะ
อ่า
กระบี่กระบี่ใช่ใช่
เออเออสวยงามมากเลยเขาเตือนภัยนะครับเขาบอกว่าคลื่นซัดชายฝั่งกระบี่เสียหายนะครับ
อืม
เมื่อวันที่แปดตุลาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลัง
โอ้ดูเยอะเลยนะ
เกิดคลื่นลมแรงติดต่อกันช่วงสามวันที่ผ่านมาทำให้แนวกำแพงกั้นคลื่นถนนทางไปท่าเทียบเรือคลองยิงเสือหมู่สองตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับได้รับความเสียหายอย่างหนักโดยความรุนแรงของคลื่นทำให้แนว
ครับ
กั้นคลื่นพังเป็นบริเวณกว้างจนถึงผิวถนนตลอดระยะทางกว่าสองร้อยเมตรนะครับ
โอ้
โอ้บาง
นั่นนะดูดูใน
ดูเรือ
ครับผม
ในภาพ
ดูอะไร
โอ้โห
เป็นข่าวนะนะ
โอ้โหนะพังหมดเลยนะครับ
อ่า
แต่มันมันก็ไม่ดีเนาะพอพังแล้วมันจะเห็นหมดเลยว่าทำอะไรไว้ถนนเหลือบางแค่เนี้ย
อ่า
อืมใครอะเนี่ยใครทำเนี่ยพี่ยอด
แล้วก็เอางบ ใคร
<laughs>
<laughs>
ไปถามเขาดูสิ
พี่ยอดเคยทำทำทำแนวแนวนี้มาไม่ใช่เหรอ
เอ้ยไม่เคยบ้าน
เฮ้ย
ไม่ใช่เคยเคยมีหน้าที่ทำอย่างนี้อยู่
ผมไม่มีน้ำ
รับงบประมาณ
เคยมีหน้าที่ทำอยู่งบประมาณ
ครับ
ทำถนนหนทางในเทศบาลมาก่อนผมอยู่
อ่าอ่าครับครับ
ครับ
เนี่ยเพราะ ไม่อยากให้น้ำมาน้ำมา
หนากว่าเขาหรือบางกว่าเขาที่เคยทำอ่ะ
หนากว่าเซนหนึ่ง
<laughs> เมืองไทยต้องทำหลายๆรอบ
เออ
ทำรอบเดียวไม่มันคนงานตกงาน
ว่า ด้านนายพันคำกิตตอะไรนะ
กิตตธรกุล
กิตตธรกุลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนางกล่าวว่าแนวแนวกั้นคลื่นถนน
ครับ
คลองยิงเสือถูกคลื่นกัดเซาะอย่างต่อเนื่องนะครับและก็เริ่มเสียหายหนักในช่วง
ครับ
สองสาม วันที่ผ่านมาจากคลื่นลมแรงช่วงน้ำทะเลขึ้นสูงทางนี้เตรียมสำรวจประเมินความเสียหายเพื่อตั้งงบประมาณดำเนินการซ่อมแซมเนื่องจากเป็นจุดลงเรือหางยาวนำนักท่องเที่ยวไปเที่ยวตามเกาะแก่งต่างๆนะครับ
ครับ
ก็ก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับโดยมีเรือจอดที่จุดดังกล่าวกว่าร้อยลำเลยนะ
โอ้ร้อยกว่าลำเลยนะ
นี่เรือเรือนี้ใช่ไหมฮะเรือที่เห็นอยู่ในภาพเนี่ยนะ
นั่นแหละเห็นไหม
นี่แหละครับ เรือพานักท่องเที่ยวไปเที่ยว
อืมอย่างไรก็ตามฝนตกหนักคลื่นลมแรงตลอดสามวันที่ผ่านมาซัดเรือหางยาวที่จอดหลบคลื่นบริเวณสะพานคลองยิงเสือได้รับความเสียหายสองลำคาดว่าถูกกระแสน้ำซัดช่วงน้ำขึ้นสูงประกอบกับคลื่นลมแรงเบื้องต้นเจ้าของได้กู้เรือแล้วหนึ่งลำส่วนอีกลำอยู่ระหว่างการเตรียมอุปกรณ์เพื่อกู้นำไปซ่อมแซมต่อไปนะครับอ้าวพี่น้องที่เดินทางไปตรงนั้นน่ะแต่ว่าเขาก็คงจะกั้นไม่ให้เข้าไปแล้วล่ะเนาะ
ครับ โอ้โห กัน
เขาคงกั้นไว้เรียบร้อยแล้วใครเห็นอย่างนั้นแล้วหลงไปก็ช่วยไม่ได้แล้ว
ครับเป็นบริเวณอัน <laughs> เขาต้องกั้นเราเขียนว่าบริเวณที่อันตรายก่อสร้าง
ใช่
อ่าคงจะกั้นไปที่
อยู่ อ่า
ฉะนั้นก็จะไปเดินเหินไปไหนก็ดูกันหน่อย
เรียบร้อย อ่า
ไม่ใช่ว่าเดินเดินไม่ใช่เดินไม่ดูทางมัวแต่
ครับ อ่า
มัวแต่กด
กดอย่างเดียว
สังคมก้มหน้าเนี่ยนะ
โอ้โหแล้วเยอะจริงๆนะ
โอ้มันเป็นยุคเป็นสมัยไปแล้ว
แล้วไม่ใช่เป็นเฉพาะหนุ่มหนุ่มสาวๆนะคนแก่ก็เหมือนกันตาก็ไม่เห็น
น่ะอ่ะ
<laughs>
<laughs>
โถไม่น่าว่าตัวเอง
ไม่น่าพูดเลย
มันสะเทือนหลายคนนะเนี่ย
ใช่ใช่
เออพี่ยอด <laughs> เขาไม่รู้อยู่แล้วดันไปเปิดให้เขารู้จนได้ว่าพวกเราก็กดเหมือนกัน
ไม่กดมันก็ไม่รู้เรื่องอีกอ่ะ
อ่าก็พี่น้องทางใต้นะครับเพราะว่ามรสุมลมแรงนี่ก็ต้องระมัดระวังในในเรื่องก็ฟังข่าวแล้วกันติดตาม
ครับ ดูข่าว
ใช่ใช่
ข่าวนะครับทางการเขาก็จะมีบอกกันอยู่เป็นระยะระยะนะครับเพราะว่ามันเคยเกิดการร้ายๆมาแล้วนะ
ครับ ครับ อ้าวสึนามิเอไปไง
สึนามิเนี่ย
นะ
เยอะแยะหมด
ตอนตอนตอนสึนามิเนี่ยพวกผมช่วงนั้นรู้สึกจะอยู่รายการ ก่อนบ่ายคลายเครียดนี่แหละ
ครับ
อืม
ของพี่เป็ดนะแกก็จะพาไปเที่ยว
อ๋อ
แต่ว่าผมไปกันแค่แค่ประจวบคีรีขันธ์วันวันที่เกิดเหตุเลย
โอ้ถ้าไปถึงโน่นกับวันนี้เนาะ
คงไม่ได้นั่งตรงนี้
วันนี้ก็ตักกล้วยยิ่งกว่ากล้วยหนีบกล้วยทับอีก
ไปไม่ถึงคือไม่ได้มีโปรแกรมไปถึงทางโน้นแต่คน้ที่ไปทางโน้นก็มีพวกติ๊กกลิ่นสี
<laughs> โอ
ครับ
พวก
ใช่
ซูโม่กิ๊กอะไรนะเขาไปไปไปผจญเกือบเอาชีวิตไม่รอดเหมือนกันนะในช่วงนั้นนะนะ
อ๋อ
หนีเข้าโรงแรมนะเห็น
อ่าอ่า
ภาพโอ้โหถ้าถ้ามาเข้าโรงแรมไม่ทันจบเลย
เกือบเหมือนกันเกือบเหมือนกันอ่ะก็ก็ระวังระวังนะฮะหน้าหน้านี้ก็ยังมีมรสุมอยู่นะพี่น้องทางใต้อะนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อ่า
อันนี้ก็ชาวเน็ตกดไลค์กันทหารฮีโร่
โอ้ทหารฮีโร่หัวใจฮีโร่
หูเขาหัวใจเขาเรียกว่าฮีโร่เลยผู้แข็งแกร่งมุดท่อลงไปช่วย
ฮีโร่ อ๋อ
ลูกสุนัข
มุดท่อเลยเหรอเนี่ย
อ้าวอยู่ในท่อเล็ก
โอ้ no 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 no
โอ้โหโอ้โห
ๆนั่นน่ะดูดูดูนั่นเห็นไหม
นั่นคนเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าปลาไหลเผือกนั่น <laughs> เออทหารทหาร
<laughs> ปลา ปลาไหลยังไม่ออกมา <laughs>
<laughs> ช่วย
ถ้าถ้ากางเกงหลุดเจอปลาไหล
โอ้โห
<laughs> เออ
นั่นเขาไปช่วยสุนัขเห็นไหม
เออเขาบอกว่า
ผลสุดท้ายก็ช่วยออกมาได้
เฟซบุ๊กเนี่ยนะเขาก็กดไลค์ชื่นชม ทหารนะว่าว่า
ครับ
ครับ
เป็นฮีโร่เข้าไปช่วยลูกหมาตัวน้อยๆนะครับเนื่องจากว่าฝนตกเมื่อคืนนี่น้ำท่วมยาวเลยนะครับก็ท่อยาวประมาณร้อยเมตรเนี่ยลูกหมาจำนวนเจ็ดตัวปลอดภัยดี แต่คนช่วยนี่
แย่เลย
เกือบตายเหมือนกันครับผมเขาว่างั้น
<laughs> ก็ดูสภาพสินะ
<laughs> เออ
โอ้โห
หมาน้อยคงหลบอยู่ในนั้นน่ะนะ
ใช่พอฝนตกน้ำท่วมออกไม่ได้สิที
นั่นน่ะสิทีนี้มานั่นนะตัวเล็กตัวน้อยตั้งเจ็ดตัวนน
โอ
อื้ มคนช่วยก็แทบขาดอากาศหายใจอ่ะนะ
โอ้แต่
ครับสงสัยแม่จะไปคลอดไว้แม่หมาอาจจะไปคลอดในท่อไว้เจ็ดตัว
อืมอืม
นะ
ก็ยังโชคดีเนาะที่เจอคนแบบนี้วิเจอเหตุเข้า
ก็
ถ้าเจอคนที่ไม่สนใจกัน
ใช่ เออ
ไม่ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เดินเฉย
นั่นน่ะสิ
หนึ่งชีวิตก็มีค่าเหมือนกัน
ก็ถึงว่าเป็นเพื่อนร่วมโลก
ครับ ครับ
อ่าก็ขอบคุณอ่า ทหารนะครับขอบคุณทหารหารที่แหมมีอะไรเดือดร้อนก็
ครับ ช่วยเหลือ
ทหารนี่แหละที่เป็นที่พึ่งเหมือนจะเป็นที่ ท้ายๆของของคนไทยเราอ่ะ
ใช่ โดยมากแล้วทุกวันนี้เราก็อาศัยทหารเยอะมากเลย
ใช่
ไปช่วยน้ำท่วมเอา
อืม
ครับ
ข้าวของไปช่วยปลูกบ้านปลูกช่องทหารทางนั้น
ครับครับก็ต้อง
ผลสุดท้ายเราก็ต้องพึ่งพา
ก็ต้องให้กำลังใจคนที่ทำความดี
ใช่
เนาะก็ก็ต้องเป็นกำลังใจกันแหละครับและในช่วงนี้ทหารที่ท่านเข้ามาเนี่ยก็มาเพื่อทำให้บ้านเมืองมันเกิดความสงบเรียบร้อย
เพื่อประเทศชาติ ครับ
ไอ้คนที่จะวิจารณ์โน่นนี่นั่นอย่างนั้นอย่างนี้ก็
อย่าเพิ่งพูด
เพลาๆบ้าง
ใช่ผมผมเห็นท่านนายกพูดแล้วสงสาร
เผาๆให้ทำก่อน
อืม
ท่านบอกอย่าเพิ่งว่านักเลย
ครับ
ให้กำลังใจผมมั่ง
ครับ
ผมทำนี่เงินบาทสลึงผมก็ไม่ได้
ครับ
ลูกเมียผมก็ไม่ได้ดีอะไรสักอย่างเดียว
ใช่
อย่ามาโดนด่าโดนบ่นอีก
แต่มีใช่โดนด่าโดนบ่นกันโอ้ยสารพัดอย่าง
เออ ครับ
ก็ไอ้ที่เรื่องมันยุ่งยุ่งอยู่เนี่ยก็เพราะพวกเราไม่ใช่เหรอที่ทำใช่ไหม
มันก็พวกเรานี่แหละ
อ่าฮะ
ทำกันให้มันยุ่งกันมาเอง
ก็
ครับ
ยุ่งแล้วก็แก้ไม่ได้ทีนี้อ้าว
อ่า
แก้ไม่ได้ก็ไม่ยอมกันก็ไม่แก้ไม่ได้นี่ทหารเข้ามาส,
ใช่ เออ
สงบศึกเนี่ยเพื่อเพื่อให้มันเกิดความเรียบร้อยเดี๋ยวเขาก็คืนอำนาจมาให้พวกเราเหมือนเดิม
เพื่อ เดี๋ยว เดี๋ยวก็คืนแน่นอน
คืนปุ๊บมันก็น่าจะเหมือนเดิมอีกก็แหละ
ใช่
ครับมันเหมือนเดิมคือว่าสงบเรียบร้อยเหมือนเดิม
<laughs> วุ่นวายเหมือนเดิม
วุ่นวาย <laughs> ก็ภาวนาอย่าวุ่นวายเลยนะครับ
เอออย่าเลยเนาะ
เนาะ
ครับ
เออเราคนไทยด้วยกันพวกเราอาจจะแหมมาอาจจะชอบตรงนั้นไม่ชอบตรงนี้แต่เราก็ไม่เคยคิดที่จะไปทำร้ายทำลายใครเพียงแต่ว่า
ใช่ใช่
ไอ้ความเห็นต่างเนี่ยมันต้องมีอยู่ในสังคมอยู่แล้ว
ถ้าครอบครัวอยู่กันห้าหกคนก็ยังเห็นไม่ไม่เหมือนกันยังเห็นต่างกัน
ครับ เห็นต่าง
อ่า
บางทีคุยกันกำลังนั่งกินข้าวอยู่เป็นวงพอคุยเรื่องการบ้านด้านเมืองตีกันวงกระจายก็มี
เออ
แต่อย่างนั้นแล้วก็อย่าไปคิดอย่างนั้นเลยครับคิดมาหันมาดีกันมาช่วยเหลือกันดีกว่าประเทศชาติเราจะได้ไปได้สวยงาม
อ่า ครับครับทีนี้บอกว่าเขาบอกว่ารปภ.ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนี่ยนะมัน
ครับ รปภ
รปภ.เนี่ยก็ก็ได้รับความ
ครับ
ชื่นชมใช่ไหมฮะใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
เมื่อวันที่สี่นะครับเมื่อวันเสาร์ที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่ผ่านมามีลูกค้าลืมปิดกระจกรถทิ้งไว้ที่ลานจอดรถบนอาคารชั้น จี ฝั่งโรบินสันศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเวลาประมาณ สิบจุดสี่ศูนย์ น.ในขณะนั้นมีรปภของห้างที่ชื่อนายบุญจันทร์หิมะคุณอายุสามสิบปีสังเกตเห็นว่ามีลูกค้าลืมปิดกระจกนะครับก็เปิดทิ้งไว้แหละเปิดทิ้งไว้ทั้งบานเลยด้านหน้าฝั่งตรงฝั่งข้างคนขับซึ่งเป็นรถกระบะโตโยต้าสีขาวทะเบียนชลหกแปดศูนย์ศูนย์กทมเป็นเวลานานพอสมควรรปภท่านนี้ก็จึงยืนเฝ้ารถคันดังกล่าวเพื่อรอเจ้าของรถกลับมาพร้อมกับประสานทางห้างให้เร่งประชาสัมพันธ์ทันทีนะครับก็อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีนะ
ครับ
ใช่ใช่
ถึงจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่เราใส่ใจเนี่ย
แต่เป็น ใส่ใจเป็นน้ำใจ
อืม
มันช่วยกันแล้วมันดีหมดล่ะ
นะฮะ ดีนะเป็นรปภคนนั้นถ้าเป็นคนอื่นนี่ส่งกัมพูชาแล้วมั้งผมว่า
ไปแล้ว
<laughs> รถกระบะด้วย
เออ
<laughs> ตามใบสั่ง
เออนั่นสิ
ถอดถอดเราจะยางไปเหลือแต่กระบะทิ้งไป
ก็ เพราะนั้นทางห้างนี่เราก็ต้องไปกันบ่อยๆ
ครับ
ใช่
ไปเที่ยวกันบ่อยๆแต่ว่าอย่าไปลืมปิดกระจกรถนะ
อันตรายนะ
เออ
คือร้อยคนจะเจอคนดีอย่างนี้สักคนนะ
โอ้
อ่า
จริงๆนะฮะเราไม่ได้ว่านะครับ
ถ้า
ใช่ใช่
บางคนนี่ขึ้นไปลื้อเหมือนรถตัวเองเลยล่ะ
ลืมปิดกระจกแล้วก็ โอ้โห
<laughs> มีอะไรมั่ง
แล้วคนที่เขาเดินมาเขาก็ไม่สนใจเขานึกว่าเจ้าของรถ
ลืม
ใช่
เขาก็ปล่อยเลย
ใช่
อันนั้นก็สบายเลย
<laughs>
พอ
โน้ตบุ๊กเอ่ย
หมดกลับมาวิทยุวิทยุ
ไอ้ โน้ต
ไม่มีเหลือ
มันลืมหมดแหละ
เกลี้ยง
อ่าแต่ว่าอันนี้ถือว่าได้เจอคนดีนะคุณคุณอะไรนะชื่ออะไรนะคุณบุญจันทร์หิมะคุณเนี่ยต้องขอบคุณแทนเจ้าของรถแทนสังคมไทยด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทางศูนย์การค้าด้วยนะครับที่ที่มีคนดีๆมีรป
ครับ ครับ มีรปภอย่างนี้
ใช่
ภดีๆทำงานให้ท่านนะครับอ่าอันนี้ก็
ครับ ครับ
ข้อมูลนี้จากคุณ สุชัชชนสวนเมืองหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คภาพจาก
ศูนย์การค้า
เฟซบุ๊ก เครือข่ายระวังภัยนะครับอืมอ่ะ
ครับผมแม่
เอาเป็นว่าระวังตัวกันไว้ก่อนนะดีที่สุดหมายถึงเจ้าของรถเจ้าของลาเหมือนกับผมผมคนหนึ่งก็ชอบลืม
ครับ ชอบลืม
ใช่
แล้วบางทีเดินลงไปสองนาทีเอ๊ะ ล็อกรถหรือยังเนี่ย
นะ
นี่กังวลใช่ไหมกังวลต้องกลับไปใหม่
กังวล ย้ำคิดย้ำทำ
ครับ
เอ๊ะรู้ว่าเราจะชราภาพมากไปแล้วหรือยังไง
<laughs>
<laughs> มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
ไม่ใช่ คือไอ้ตะลืมเหมือนไปห้างใช่ไหมจอดรถต้องโทรศัพท์ถ่ายไว้นะว่าอยู่ชั้นไหน
เออ
ใช่
บางทีนี่เดินหายจนงงนะ
ต้องดู ก่อนจะออกเดินเข้าห้างเนี่ยต้องดูให้เรียบร้อยก่อนเราจอด
ต้องดู
ครับ
รถอยู่โซนไหนตรงไหนยังไงแต่ถ้ามัน
อ่า
memory เข้าไปในสมองแล้ว
ครับ
ก็ก็ไม่ลืม
ไม่ลืมบางคนฉลาดก็เอาโทรศัพท์ถ่ายไว้ว่าอยู่ชั้นนี้
อ่า
เนี่ยผมเคยไปงานที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ย
ครับ
จอดไว้แถบหนึ่ง แล้วก็เวลาเลิกงานลงไปแถบหารถ
<laughs>
ว่าใครมาขโมยรถกู
หาว่าใครขโมยจะไปจอดไว้คนละฝั่งนู่น
แต่เราเซอร์เอง
เราเซอร์เอง
ครับนี่เขาว่าแก่แล้วก็โกรธ
<laughs>
เราลืมเอง
ทำไมทำไมต้องย้ำหมด
คนแก่จะลืมไง
เออ
ผมผมเอาไม่เอาไปไหนแล้วผมจะไว้ให้คุณนั่นแหละ
อ๋อเดี๋ยวผมแก่ตาม
ความแก่เนี่ยนะ
ใช่
มาดูข่าวนี้ข่าวนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจเหมือนกันนะเนี่ยคุณเชษฐ์เห็นไหม
ครับ ครับ นี่ฮะเขาบอกเกี่ยวกับโอ้ เอ ที เอ็ม
เนี่ยเนี่ย
นะฮะเขาบอกหนุ่มกดเงิน หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นแต่ไม้ตะเกียบออกมาแทน
อืม
โอ้
แล้วยังไงมันมีโรงงานทำตะเกียบอยู่ในตู้ เอ ที เอ็ม หรือยังไง
ไม่ใช่เขาบอกคนเอาตะเกียบไปยัดนะฮะอ่ะเดี๋ยวดูเนื้อข่าวนะครับเขาบอกว่าที่เจ็ดตุลาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะสภ.บางปูจังบางปูจังหวัดสมุทรปราการรับแจ้งว่ามีคนมากดเงินที่ตู้
เออ สมุทรปราการ
เอ ที เอ็ม ของธนาคารไทยพาณิชย์ ที่ตั้งอยู่หน้าบริษัทซินอีเมนทันจำกัดภายในเขตส่งออกนิคมอุตสาหกรรมบางปูจังหวัดสมุทรปราการ แต่เงินไม่ออกครับกลับมีไม้ตะเกียบออกมาแทน
โอ้โห
จึงรุดไปตรวจสอบนะครับ <laughs> นี่นะครับนายไพรัตน์สุขแก้วอายุสามสิบแปดปีผู้เสียหายเล่าว่าก่อนเกิดเหตุตนได้ขับรถมอเตอร์ไซค์มาส่งแฟนทำงานกะดึกที่บริษัทนะฮะ และเป็นวันที่เจ็ดตุลาก็เป็นวันเงินเดือนออกของแฟนจึงไปกดเงินสดนะฮะ หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นบาทนะครับ
ได้ตะเกียบเมื่อกี้อัน
ไม่ใช่ เพื่อไปจ่ายค่ารถในวันที่แปด
เออ
จากนั้นตนก็ทำทำทำการกดตามขั้นตอนนะครับจนจบและเมื่อเอื้อมมือมาหยิบเงินที่ช่องจ่ายเงินปรากฏว่ากลับมีไม้ตะเกียบยาวประมาณเจ็ดนิ้วออกมาส่วนเงิน
โอ้
หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นก็ถูกดูดคืนเข้าไปตนก็พยายามใช้มืองัดแต่รปภ.บริษัทดังกล่าวก็บอกว่าเดี๋ยวสัญญาณเตือนภัยจะดังพร้อมกับแนะนำให้แจ้งความดีกว่านะครับ
อืมอันนี้ก็เป็นเรื่องของมิจฉาชีพแหละ
ครับคือไปยัดไว้ก่อน
อัน ง่ายๆเลยคือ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 ไปยัดไว้ก่อน
ใช่
ครับ
เอาอะไรไปกั้นสตังค์ไว้ก่อนนะครับแล้วทำให้พวกเราเราเนี่ย
และให้ตะ
ครับ
เกิดความไขว้เขว หรือเข้าใจผิดว่าเอ๊ะตู้เสียหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเงี้ย
ครับ
ใช่
นะเกิดอาจจะเฉลียวใจ กว่าจะเดินทางไปแจ้งความเจ้า
ครับ
กว่าจะนั้นมาก็ทางนี้ก็เอาเงินไปแล้ว
หน้าที่ให้มาตรวจสอบ เอาไปแล้วฮะหนึ่งจุดเจ็ดหมื่นนะหมื่นเจ็ดเนี่ยนะ
หนึ่งจุดเจ็ดหมื่นหมื่นเจ็ดพันนี่แหละครับ
ถ้าหาก
มันไม่ใช่น้อยๆนะ
ชะล่าใจเนี่ยนะก็
หมื่นเจ็ดพัน ครับ
มีคนมาเอาไปแล้วเพราะว่าเอาเอาไว้นั่นกั้นไว้ใช่ไหมไอ้
คือพอเราเห็นตะเกียบเราก็ตกใจแล้ว
อืม
คือเดินหนีแล้วไอ้คนที่จ้อง
ครับ
ใช่
อยู่ก็มาเอาต่อ
อืม
ไอ้ธนาคารนี้เมื่อสองเดือนที่แล้วมันก็เกิดหนนึงนะ
อ่า
ไทยพาณิชย์ใช่ไหม
ใช่
ครับ
ทางรามคำแหงหรือไงที่ไปกดแล้วก็
โอ้
มี พอจับมาเอาไอ้นั่นหลุดมาพวกก็ใส่ไว้ที่ ดูเวลาเราไปกด เอ ที เอ็ม มี กดบัตรไว้เรียบร้อยเลย บัตรเราเลขอะไรแล้วมัน
เอาไปเลย
เอาไปเลย
โอ้เขาเรียกก๊อปปี้ไปเลยก๊อปปี้
ก๊อปปี้เลย
ทางที่ดีนะผมว่าพอเกิดเหตุอย่างนี้ปุ๊บนะให้พึงฉงนใจเฉลียวใจไว้ได้ว่าเอ๊ะมัน
ครับ
ใช่
มีอะไรยัดอยู่ข้างในเพื่อกั้นเงินของเราไม่ให้มันไหลออกมาหรือเปล่าควรจะแจ้งเจ้าที่ของแบงก์ตรงนั้นเลย
ใช่ครับ
หรือว่าร
แจ้งตำรวจ
ปภ
ครับ
ที่อยู่ตรงนั้นเอ๊ะช่วยเฝ้าไว้หน่อย
ครับ
เผื่อมันมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างเป็นข่าวเนี่ยนะ
มันจะได้ไม่เกิดกับคนอื่น
เออ
ใช่
หรือว่าคนอื่นที่ยังไม่เกิดก็ต้องระมัดระวังอย่างนี้นะเพราะว่าเพราะว่ามันมัน
ครับ ครับ
มันมันมัน
มิจฉาชีพมันเยอะ
ต้องช่วยกันเนาะ
ครับ
มาทุกรูปแบบ
เวลาคนไปกดเงินโดยมาก ยิ่งต่างจังหวัดนี่ไม่เคยรู้ว่าเท่าไหร่หรอก ไปก็ ตั้งใจถือว่าอุ้ยมีตังค์อ่ะ จะต้องกดเงินออกมาใช้ไปถึงก็กดไม่ได้ดู
อ่า
ไอ้พวกก็จ้องอยู่ข้างหลังเนี่ย
ใช่
อืม
พอเผลอปุ๊บสวมรอยเลย
สวมรอยเลย
อ่าก็เอาตังตังมันค้างอยู่ตรงนั้นแหละนะ
ไปเลย ใช่
อ่า
มันมันไม่ได้
ก็มันเอาตะเกียบไปขั้นไว้
ใช่
<laughs> ตะเกียบออกมาก่อน
ก็คือเดี๋ยวนี้เขามีกดเข้าไปจะมีเสียงพูดบางคนนี่ตกใจนึกว่าผีหลอก
อ่า
<laughs> กดเอทีเอ็มกลางคืนนึกว่าผีหลอกวิ่งลืมบัตรเลย
เอานะ
<laughs> ก็จะมีเสียงพูดบอกไง
มันมันบอกยังไง
ให้ทำอย่างโน้นอย่างนี้กรุณาทำอย่างโน้นอย่างนี้
ใช่เขามีบอก
มีบอกมีเสียงพูดหมด
ใช่กดเป็นไม่เป็นเขาจะมีบอกว่ากดตรงนั้นก่อนตรงนี้ก่อนนะคะ
อ่า
ได้เงินเท่าไหร่กดตอนนี้นะคะ
อืม
นี่ดึกๆไปกดนึกว่าผีอยู่ในตู้ เอ ที เอ็ม <laughs> ทำไมครับ
ผมสบายใจ เพราะผมไม่เคยใช้บัตร เอ ที เอ็ม เลย
อ้าว
ผมก็ไม่ใช่
ทำไมไม่ใช้อ่ะ
มันไม่มี
ใช้ไม่เป็น
อ๋อ ให้เมียใช้หมด <laughs> ให้เมียบริหาร
<laughs> เออ
ทำไมพูดอย่างนี้
เขาทำงานในรูปบริษัท
<laughs> ครับ
เราเป็นประธานบริษัทเราต้องไปเดือดร้อนทำไม
โอ้ย
อ๋อ
ใช้เมียใช้เข็ด
ประธาน
ใช้เมียหรือเมียใช้เรา
เออรู้ว่ามันใช้เราวะ
ประธานบริษัท แม่อ้างซะใหญ่โตประธานบริษัท
<laughs> ประธาน
เวลาจะไปไหนทิ้งใช้ให้ไปกดมาเอามาสักห้าร้อยที่ประธานจะไปธุระ
ที่ไหนได้เมียยึดเงินหมดไม่รู้ตัวอีก
หมด สมน้ำหน้า
เออก็
พอแก่ตัวแล้วมันจะเป็นอย่างนี้หมด
เขาละ
ครับ
อานะก็คนรักครอบครัวนะเป็นคนดีเออ
เนาะ <laughs> ผมพูดคำนี้ก็พูดไม่ถูกเออ
ไปไม่ถูกเลยไปตรงนี้ดีกว่าไปตรงนี้
ครับ
หลังจากตรงนั้นแล้วก็มาตรงนี้
เรื่องเงินเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
เรื่องเงินอีกแล้ว
สิบแปดมงกุฎนี่ต้มตุ๋นเนี่ย
ครับ
อันนี้เขาบอกว่าต้มตุ๋นสองผัวเมียพ่อค้าไก่สระแก้วศูนย์เงินสี่แสนบาท
เออ
โอ้โห
โอ้โห ไอ้
อันนี้หนักเข้าไปอีก
ไอ้นี่หนักเลยเนี่ย เรื่องไก่นี่
<laughs> เมื่อวันที่เจ็ดตุลาผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากร้อยตำรวจโทกฤษดาเอี่ยมสะอาดร้อยเวรสภ.อรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับว่า
กฤษณะกฤษณะ
กฤษณะ
เมื่อกี้ผมอ่านว่าอะไร
กฤษณะ
กฤษณะ
กฤษดาอ๋อกฤษณะอ่า
กฤษณะ
อะไรผิดๆก็ท้วงกันมั่งก็ได้นะ
ครับเพราะว่าสายตาไม่ค่อยดีแล้ว
สายตาแย่
ไม่ ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวแกจะฟังเอ๊ะนามสกุลผมกฤษณะทำไมเป็นกฤษดา
อ่า ขอโทษขอโทษขอโทษอ่านผิดนะครับร้อยตำรวจโทกฤษณะเอี่ยมสะอาดร้อยเวรสภ.อรัญญประเทศนะครับจังหวัดสระแก้วด้วยได้มีพ่อค้าไก่สองผัวเมียถูกแก๊งสิบแปดมงกุฎต้มตุ๋นหลอกเงินไปถึงสี่แสนบาทนะครับ
โอ้โห
โอ้โหหลอกกันยังไงเนี่ย้
โอ นี่เนี่ยมาฟังเนื้อข่าวนะครับนายณรงค์ชัยและนางเอ็มพิกาผู้เสียหายได้เล่าเหตุการณ์ให้ร้อยเวรฟังว่าเมื่อสองวันที่ผ่านมามีนายสมชาย
ครับ
ประสิทธิ์เจริญชัยอ้างว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายไก่ให้แก่ฟาร์มไก่ฟาร์มหนึ่งในอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี
เพราะบ้านบึงในฟาร์มไก่เยอะมาก
ใช่ฮะก็ก็มันก็ลอยต่อกันติดติดกันนะฮะ
ใช่
ครับ
บ้านบึงจังหวัดชลบุรีได้ตกลงซื้อไก่จำนวน สี่พัน ตัวเป็นเงินจำนวน สี่แสน บาทและนัดแนะจับไก่เมื่อวานนี้ตนเองก็จึงได้ให้ลูกน้องสองคนนำรถไปเพื่อจับไก่ที่ฟาร์มดังกล่าว หลังจากนั้นลูกน้องของตนได้ไปถึงที่ฟาร์มนายสมชายได้พาลูกน้องเข้าไปดูในฟาร์มลูกน้องได้โทรศัพท์มาบอกกับตนเองว่ามีไก่จริงๆนะครับมีจริงๆไก่เนี่ยนะ
ก็
มีครับ
อ่า
มันเยอะแยะหมดอะฟาร์มแถวนั้นอ่ะ
แต่นายสมชายได้ให้ตนเองโอนเงินเข้าไปในบัญชีนายสมชายก่อนซึ่งให้นางเอมพิกาออกไปโอนให้ สี่แสน บาทให้แก่นายสมชายหลังจากโอนเงินไปแล้วก็โทรศัพท์บอกกับนายสมชายและโทรบอกให้ลูกน้องให้เข้าไปจับไก่ที่ฟาร์มได้เลย แต่หลังจากที่ลูกน้องนำรถเข้าไปจับไก่ในฟาร์มกลับถูกเจ้าของฟาร์มปฏิเสธบอกว่ายังไม่ได้ตกลงขายไก่ให้เลย
อ้าว
เออ
อ้าว
มันเป็นไงอ่ะ
ยังไงเนี่ย อ้าว หลังลูกน้องโทรศัพท์มาบอกตนจึงรีบไประงับเงินที่ธนาคารแต่ว่าเนื่องจากว่ารู้ว่าถูกหลอกทางธนาคารแจ้งว่านายสมชายได้กดเงินออกไปแล้วตนเองจะได้พากันมาแจ้งความเพื่อดำเนินคดีตำรวจให้ตามตัวนายสมชายมาดำเนินคดีต่อไปเอ๊ะ มันยังไงเนี่ย
คือว่าหลอกเอาเงินแต่ว่าไม่ใช่ฟาร์มคุณสมชายหรอก คือจะ
ไม่ใช่
อ๋
หลอกไป
ไม่ไม่ได้มีอะไรเลย
ไม่ได้มีฟาร์มเลย
อ คือขับผ่านไปฟาร์มใครก็ไม่รู้
ขับผ่าน
ไม่รู้เห็นว่าเป็นฟาร์ม
คือเห็นฟาร์มก็เกิดความคิดว่าเป็นเจ้าของฟาร์ม
อ่า
เออไอ้ลูกน้องสองคนก็พาซื่อ
ใช่
ก็มาดู
ว่าสมชายเนี่ยพามาดูไก่
ใช่
อ่า
ไก่ก็มีจริง
อ่า
โอ้แล้วมีเป็นฟาร์มเลย
โอ้ใหญ่เลยแต่บ้านบึงอ่ะ
อย่าว่าแต่สี่สี่พันตัวเลย
สี่หมื่น
สี่หมื่นตัวโน่น
หลายฟาร์ม
ฟาร์มนี้อะไรงี้
ฟาร์มเยอะ
ก็บอกว่าเนี่ยไงฟาร์มนี้
ใช่
ครับ
สรุปแล้วไปหลอกดูฟาร์มไก่ใครก็ไม่รู้
โอ้โห คืออาจจะพาคนที่จะซื้อไก่ขับไปดูนี่ฟาร์มผมนะ
เอออีตาสมชายเนี่ยนะ
ตาสมชายนี่ฟาร์มผมนะ
อ่า
อ่า
อะไรเงี้ยวันหลังนะมาซื้อมาเอาได้เลย
อ่า
โอนตังค์ให้ผมก่อน
อ่าไอ้ลูกน้องก็พาซื้อเนี่ยมีจริงนายจะ
ใช่ มีจริงมีจริง
โอนตังได้เลย
ครับแล้วพอไปกดปุ๊บก็เป็นตะเกียบออกมา
คนละเรื่องเดียวกันเออป่านนี้สมชายก็เปลี่ยนเป็นชื่อสุรินทร์ไปหลอกใครเขาอีกแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ โอ้โหไม่น่าเลยนะ
เพราะงั้นก่อนที่สมชายจะไปหลอกใครเขาอีกเจ้าที่ตำรวจตามตัวมาดำเนินคดีโดยด่วนนะครับเนี่ย
ครับผม
แม่สมชายนะสมชาย สมชายเพลงมันมีเพลงสมชาย
ส้มเอ้ยส้มชายอยู่ไหนทำไมไม่ส่งข่าวเนี่ยจะไป
มันคงไม่ส่งแล้วล่ะ ไปแนบไปแล้วล่ะ
เรื่องอะไรจะ ได้เงินไปตั้งเยอะแยะตั้งสี่แสน
สี่แสนนะฮะ
เออ
เรื่องอะไรสมชายจะส่งข่าว
ป่านนี้สมชายไปนอนกกเมียน้อยอยู่แถวไหนแล้วก็ไม่รู้ล่ะ
ครับผม
นี่ก็จะซื้อจะขายอะไรก็
ไปดูให้ละเอียด
ด้วยการเสียเงินเสียทอง
ต้องไปดูกับเจ้าของให้มันชัดเจนว่ามีจริงหรือเปล่ามีไก่ของคนนี้จริงหรือเปล่า
คือต้องมีหลักฐานมีใบสัญญาให้เรียบร้อย
ใช่
ให้ท่วนทีหน่อย
ครับ ครับผมต้องให้ละเอียดนะ
เอาให้แน่ชัดว่าเนี่ยสมชายเนี่ยเป็นเจ้าของฟาร์มจริงหรือเปล่า
ครับ
เอออย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่ว่าพูดแต่ลมปากก็เอาเลย <laughs> ไม่ใช่ว่าเห็นว่าของถูก อาจจะขายถูกกว่าฟาร์มอื่น
เออ เออนั่นน่ะสิ
ถ้าอย่างนั้นพวกเราร่วมมือกันดีกว่า
นะ
ใช่
ร่ม
ไปตามหาสมชาย
เอาตรงนี้ให้รอดก่อนไหมพี่ยอด
<laughs>
เพราะเพราะเวลามันหมดเราต้องไปตามหาสมชายก่อน
โอ้โหหมดแล้วเหรอเนี่ย
ว่ามันยังมีข่าวอีกเนี่ยเนี่ยเขาบอกว่าคอนโดดังช่วยเนี่ยเนี่ยซื้อคอนโดดังแล้วแต่ทำช่วยอะไรยังไงเนี่ย
นะ อ้าวมันทำไมทำอย่างนั้น
ครับ
อืมเออโอ้จะอ่านข่าวมันก็แม่มันก็หมดเวลาซะ
อีกอะ มันมันมันจะ
ครับผม
แล้วเนาะ
ไม่ละเอียดแล้วเนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอ่านให้
เออ
เอาไว้พรุ่งนี้อ่านให้ฟังนะ
ฟัง
เอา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 
หารายละเอียดไหมถี่ยิบเลยพรุ่งนี้
งั้นก็ไปกันก่อนนะเนี่ยนะ
<laughs> ครับ
เออข่าวก็ยังมีอีกเยอะนี่ก็นักศึกษาสาวทิ้งลูกในห้องในห้องน้ำในห้างนะครับแต่ว่า
ครับ
เขาจับตัวได้แล้ว
ตำรวจก็ตามจับตัวได้แล้วนะครับแต่ก็มีอีกรายหนึ่งนะบอกไปทิ้งในพงหญ้าตรงไหนก็ไม่รู้
ครับ โอ้นั่นก็บอกนักศึกษาแถวแถวดินแดงแต่มันทิ้งแถวราม
อืมอืม
เออ
ครับ
ให้ไม่รู้ว่าจะ
มันมันทำไมอีหนูเอ้ยแต่ดีก่อนจะมีทำไมนึกสนุกอย่างเดียวแล้วไง
เออตอนจะตอนจะสนุกไม่นึกอะเด็
เออ
ก็
นามสกุลตัวเองจำไม่ได้เนาะ
ทีนี้มันก็ต้องป้องกันก่อนจะมีอะไรกัน
<laughs> ครับ
เออ
เนี่ยนะก็ใส่ถุงก๊อบแก๊บซะหน่อยก็ดี
โอ้
ถุงยางโถ
นี่พ่อคุณ
อ๋อแล้วผสมหัวกันอายไง
อ่ะก็ไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นแต่ว่าเวลามันหมดเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอ่านกันใหม่ครับวันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ